เจอแล้ว เทวาอาสันอู้สอง skill ตายเลยโหแรง ต่อยตายหนึ่งตายสองตายสอง โอ้โหสวยๆเลยช็อตเมื่อกี้ โอเคครับผมนะวันนี้อยู่ในการนัวของเซิร์ฟโลกสองนะครับ
ไหนแล้วล่ะคุณ
อ้าวไปไหนหมดแล้วอะ
นะอยู่ในดังหมดเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะตามกันไปนะทุกคนตอนนี้ขึ้นหนวดดำกำลังเกิดนะดาการีน่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวออกก่อนนะแล้วเราเปลี่ยนเป็นผลมืดทันไหมโอเคทันนะครับมา โอเคครับผมนะตอนนี้คือการนัวตรงหนวดดำหูนัวจัด มีเปิด กำลังจะถามเลยมีเปิดไหมกูโดนมาแล้ว อุ้ยจะตายอู้แรงมาก
ลองบูบนะ
คิดอยู่ว่ามีโอกาสอยู่ จะตายแล้วตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ย ตัวนึง
เจ้ากู
เออเออ
เจ้าขอคมคมเจ้าขอคมคมยิงคมคมเจ้ายิงคมคมชาร์จมาชาร์จยิง เอาเคียมมุดหาพองปังปังเอ้คมคมเจ้ากูให้คม
เออ ตายป่ะ เอาเลยครับผมตอนนี้นัวมาก อีกนิดเดียวจะได้แล้ว เอ้ยตายเอ้ยอืมวีสี่ทัน มาเกมนะคือในสนามนี้เขา วี สี่กันหมดแล้วแล้วผมเพิ่งเข้ามาทีหลังนะทุกคน เราต้องดูจังหวะนะเราจะหาจังหวะ จะเข้าไปสวบสักคน เจอแล้ว เทวาอาสันอู้สอง skill ตายเลยโหแรง ต่อยตายหนึ่งตายสองตายสอง เจ้าคนได้เปรียบเลยเฮียเอาหมดแล้ววะเอายัง
เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่บนฟ้า
ขออนุญาตนะครับโดนขาด อุ้ยเอาดิเข่าปูนด้วยเฮ้ย โอ้ โอ้ เทวาอาสัน
ซัมมอน
โคตรแรง
อ้าวเฮีย
โอ้ มันมันมันเออน่าจะนวลต่ออยู่ข้างหน้าอยู่
นะ
โอเคครับผมนะจังหวะนี้อ้าวมีคน skill V อย่างงี้ โดนเอ้ยโดนขัด โดนนิดเดียวนะ
แล้วโว้ยจอน
หานะหาหาจังหวะนี้ อยู่ไหนเออนี่อะโดนขัดนะครับ พลังแห่ง วี สี่นะ
โอ้ยหมื่นสี่หมื่นสี่ damage ที่กูทำหมื่นสี่โอ้ลูกรักพ่อ
สี่ลูก
ลูกโกงไปแล้วเฮียบางทีอ่ะ
อุ้ยเข้า portal พอดีชิบหายละ อุ้ย วี สี่ หมดมาลายมา อ้าว อ๋อเขาเข้า portal ไปอยู่ในคาเฟ่กัน เรามาเล่นตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะนัวกว่า
โอ้ยผมเกิดเลยเฮีย
เอาดีโอ้โหนัวจัดตรงนั้นนัวจัดโอ้โห
เกิดไหนวะ ดาร์กอารีนา
โอ้โห อะไรครับผมตอนนี้นัวมากตัวมากเนี่ยอยากเจอเซิร์ฟแบบนี้มานานแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมมาแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ไม่ดีอยู่กินโซน
เจอเจอเจอหนึ่งคนลง ต่อย ชีนี่ ตาย โอเค ตอนนี้โซสองหนึ่งโซตรงนั้น โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหกีตาร์
เฮ้ย จะตาย
โซช่วยไม่ได้ เปิด วี สี่ คนหนึ่ง สายฟ้าเปิด
เฮ้ยกดผิด
วี สี่ หุ้ย โอ้โหแรงแรงแน่ๆช็อตนี้โอ้โหตายเลยปะเนี่ย อู้เกือบตาย ขอขึ้นแป๊บ หาจุดยืนไม่เจอ
เออตาย มา
เอาดี
ดีๆละ เออ
เทวาสันเอ้ยตายเหมือนกันโอ้กด
เดี๋ยวเรา
วี สี่ แล้วจะตาย อุ้ย ไปสนามนี้แหละที่คู่ควรกับพวกเราไปกันเถอะจีกุด อะไรบ้างวะเนี่ย ไม่ได้เอ้ย โหเขา วี สี่ อยู่อะ สู้ยากอยู่นะ เราต้องค่อยๆนะถ้าโดน วี สี่ โอ้เขาเล็งกูด้วยนี่หว่า นะ ฮะ โอ้ ตายไหมวะโอเคปล่อยตกนะจะได้ไม่โดนสายฟ้าอู้โดนอยู่ดีว่ะ ตายเพราะวะเนี่ยเกือบตาย ห้ามแตะพื้นเลยแต่พื้นตอนนี้โดนกูนเนาะ อีเผากูนเก็บหมด
มาเอากูแทนละ
ตอนนี้เราต้องดูนะทุกคน จับจังหวะ ดูจากคนที่ไม่น่าเปิด วี สี่ คือคนนี้แหละเขาเพิ่งมา เทวาอาสันอุ้ยมือหนึ่งมือหนึ่ง โอ้ โห สวยงามมาก คอมโบสวยเพื่อนโอ้ยคิซูเนะเลยเหรอ
เออ
อ้าวไซบอกจ๋าเอ้ยโอ้โดนขัด อ้าวมา
วันฮิตนั่นอะ
อุ้ย
ไม่โดนเลยเว้ย
เราใช้ต่อนะเราต้องคุมโซนไว้นะ เฮ้ยทำไมอ๋อติดสายไฟอยู่ก็ว่าทำไมใช้ skill เลย ข้างบนข้างบนไซบอกใช้แล้วใช้ skill เผาแล้วเผากับสามอ่ะ ถ้ามันชาร์จอะตัวที่ชาร์จอะใช้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ต้องเอาไซบอกก่อนโอ้ตายป่ะเนี่ยโอ้ยตายว่ะ
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหลือร้อยหนึ่ง ขออนุญาตเราเลือกประมาณนี้พอ
โอ้โห โอ้โหโหโห น่ารำคาญใช้ได้นะเราอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตายตายเพราะว่าโดนโดนตรงโอ้ตายเอ้ยยังไม่ตาย ขออนุญาต ปึ้น ว้าหนอลุมกูนี่วะกูก็ว่าทำไม ทำไมถึงใช้ skill กันสองตัวได้แม่งใช้เลนโกกับไอ้นี่ผสมกันบ่ายแล้วครับหมุนหมุน
เหี้ย
อุ้ย โดนขัดโดน
หูแรงเหมือนกันนั่นน่ะ
ไอไอธนูธนูพิษกับไอ้นี่ทีมมันนะเลนโกที่ใช้ดาบเลนโกไปหรอ
ทำไมโลไม่ขึ้น หึไม่ได้ทีมกันสามตัวหรอฝั่งนู้นอ่ะที่กูเห็นอ่ะ
อ๋อเหรอ ดานโนเลย
อืม
โอ้โหพลาด โอ้ skill พลาดกด
ขอ
skill ผิดโอ้ไม่ได้เล่นนานคนแก่จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งตัวดีจะตาย เออ เออตายแน่เลยโอเครอด
กูก็จะตายกูเหลือสามพันสี่สามพันห้า อุ้ยชิบหายละ
เทวาอาสันโอ้โหเยโดเคนค้าง
ตายเหรอ
ได้หนึ่ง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  โหแม่งไปเนียนในคาเฟ่แม่งเล่นอย่างติ๋มเลย ขึ้นอ่ะ
เออ อาจจะต้องเอาจริงกันเล็กน้อยอะนะ
โอเค โอเบียว โอ้โอ้โห combo โอ้โหเกือบตายเชดโด
<coughs>
ขออนุญาตโอ้โดนลุมอยู่ เออ
เดี๋ยวกำลังไปช่วย
เทวาอาสันโอ้เปิดวีซีใส่เช็ดเท่แล้วนะ ต่อยโดน หนัวมากหนัวมากดูเรื่องไม่รู้เรื่องเออ ยังไม่ตายหรอกโอเค อุ้ย มา วิจิกูดเอาดี เทวาอาสันไม่ได้ไม่ตาย โอ้ย เร็วมาก คนนั้นอะ กูไล่ทันอยู่นะโซ เทวาอาสัน
ตามนั้น
มันไม่ใช่ท่าแล้วหรอกแต่แต่แต่จะเบียวไงคือดูแชงมาแล้วมันมันเท่ไงมันเท่ไงคนคนชอบอะ
เย้ย
ตายหนึ่ง ไปกันต่อ ดูโดน
กูดูดเลือดสดงี้เลยมาดิ
เฮ้ยนายอะ ชอบดีว่ะ โดน หนีไปไหนวะนะอ๋อโอเค
พลาดอืม
เทวาอาสันอู้ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคดับเรียบร้อย
แต่ว่าแม่กูแต่กูไม่ได้นะโดนพิษรัด ดูโดนเทวาอาสันโอ้ยโคตรแรง
กูลืมไปไม่ใช่คิซุเนะกูลืมไปว่ากูไม่ใช่คิซุเนะไอ้เหี้ยแล้วกูก็ดูดเลือดสดอ่ะแล้วก็โดนสามสี่รอบละ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ย
เหี้ย combo ไม่เคยจะโดนเหี้ยดูดสดแม่งโดนเฉย
อุ้ยอุ้ยเขาดูกันจัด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 ดูกันจัด ตัวดีตัวดีอยู่ไหน ตัวดีอยู่บนหัวกูเจอละ โอ้ skill เผาสกาย มันดูนะทุกคนมันเนียนนะมันเนียนผมผมแกล้งมองไม่เห็นนะ โอเค
More damage please
โอ้ไม่โดน คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะที่เขาจะเข้า portal ตัวดีจะตาย
ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเดี๋ยวจะออกเกมแล้วนะ
รู้แน่วะ โปบเนี่ย
มันโดนกู one shot combo ไปหลายรอบเกินอ่ะ
สู้กับไอ้เผ่ากูลตัวไอ้นี่อยู่ สู้ยากอยู่เพราะไอ้ วี สี่ กูจะหมดมัน วี สี่ แต่ได้อยู่
โอ้โหโหแรงมาก โดนเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยกู
เทวาอาสันไอ้น้อง ไม่ตาย โอ้หลบพอดี skill ใต้ตีนเลย
อ่า
จะตายป่ะโซ
ไม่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 
โอเค โอ้เจอเผ่ามนุษย์นี่หว่า คิดว่าเผ่ากูล โอ้โคตรเวอร์ช็อตนี้โอ้แต่โอ้โดนสวนแย่ละ โอเคได้อยู่
โอ้ยเหี้ย
ชีนี่โอ้โหโคตรเท่ทุกคนไปต่อ ไหวเปล่าเพื่อน โอ้ฉันมาแล้วไงล่ะ
ไหวชิวเลยเพื่อน
มาแล้วเพื่อน let's go
อยากไปเก็บผลมากเลยตอนเนี้ย
ช่างมัน
ไปเก็บก่อนได้ไหมขัดใจมาก
เทวาอาฝันไม่รู้แหละมันเบียวไปงั้นอะ <laughs> มันไม่รู้ใช่เทวาเปล่าวะ
มันเกิดกินโซนเอง
ไม่ไม่เอาเอาไม่ลงหรอกไฟ เพราะกูวีตีอยู่ไม่ใช่อะไรกูโกง
ไอ้เหี้ยโอ้ยผลลูกรักกู
โอ้โอ้
เมื่อก่อน
น้ำแข็ง
ผลแรกที่กูเกือบเติมเอ้ยเป็นผลแรกที่กูเติมเลยดีกว่า
น้ำแข็งเหรอ
เติมซื้อเลยบาเรีย
อุ้ยอุ้ยตายปะเนี่ย
ข้างบนข้างบนเดือดจัดข้างบนเดือดจัด
โอ้โหเออ ยังไม่ตายหรอกไอ้น้องพี่นั้นถึกมาก โอเคตายแล้วอุ้ยโอ้โหเผ่า วี สี่ ช่วยชีวิตโอ้ วี สี่ เผ่าตะกายอะผลักหลังโดนคอนได้
เอ้าว้าวกู
จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง เผ่ากูจะตาย โอ้เยอะจัง
กูมีสี่นะ
เออใช่ข้อเดียว อุ้ยหืมนิดเดียว
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ขัด
ขัดให้ขัดให้ขัดให้ ไม่ใช่ขัดอะไปโดนรับแทนด้วยโอ้
โอ้จะตายละ
จะตายเหมือนกัน
ตาย
ไม่เป็นไร ต้องเล่นเอานัวอย่างเงี้ยแหละ เทกว่าอาสันตายหนึ่ง
ยัง ซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาไม่ถึงสักที
สักที
แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนเดิมต่อไป
โอ้ โอ้ยโอ้โหดี
เอ้าแล้วเป็นกูล่ะ
ดีโดนโดนเหมือนกันโดนโดนคู่โดนคู่แสดงว่าล็อกหมู่
เหรอ
อ้าว skill อย่างนี้ก็เสร็จดิ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้
อู้เกือบตาย
ออก ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนโหมดเป็นแบบบินแบบทวยเทพเลย
ทำให้เธอสนใจได้โปรด
โอ้ skill ไม่โดนเลยวะ
ทำให้รู้จริง
โคตรคนแก่เลย
หาใจ
โอ้โหสวยๆเลยช็อตเมื่อกี้
ความหมา ย มีความหมาย
จีกูกับผลชาโดกลางอากาศของเขาอะ
มีความหมาย
ตายหนึ่ง โดนลัดเฉยไม่ก็ ฉันทำ damage โคตรเยอะเมื่อกี้หมื่นสองโดนลัด
ตาย โดนคอมโบเฮียอะไรกูไม่รู้เหมือนกัน คิดสด
โซรู้ติดตัวโดนกิฟฟอนอืมห้าพัน ยังไม่แรงมาก ยังไม่ใกล้พออ่าช็อตเดียวแหละจุกจุกดูยาวตาย
ให้เธอ
โอ้ย
สนใจ
ออกกันหมดเลยวะเนี่ย
ได
อุ้ย้ยังต่อว่ะเอาดีอุ้ยนี่แหละคนที่เราตามเฮ้ย
ไม่
โอ้โห
แต่สุดท้ายแล้วฉันจะ
ขออนุญาต คอมโบคือ โอ้โห
ไปจนกว่าฉันจะได้
ออกเกมเลย
ออกหมดละ
อ้าวโอเค
ไปแค่ไหนจนกว่าฉันจะรักเธอ
มันมากเมื่อกี้ โอเคนะก็เอาว่าน่าจะถึงทานสมควรแล้วนะคลิปก็น่าจะยาวพอตัวแล้วนะ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคือมันเป็นการเล่นกับเพื่อนนะมันจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม สวัสดีครับเจอกันครับ